ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ วันนี้นำสู่เปิดเรียนวันที่สองนะครับหน้า หน้าโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับ แล้วความอนุเคราะห์จากตำรวจทางหลวงนะครับมา ดูแล แล้วก็เด็กๆก็จะเตรียมเดินเข้ามาโรงเรียนนะครับ ตอนนี้จะยังไม่ให้รถยนต์เข้านะครับจะเป็นให้วันนักเรียนเดินเข้ามา สวัสดีครับ นะครับนำเข้าสู่ โรงเรียนเช้านี้นะครับ ครับเด็กๆก็จะเดิน เข้าตอนนี้มีเครื่องคัดกรองนะครับ คัดกรองอุณหภูมิแล้วก็ อัตโนมัตินะครับตอนนี้ก็สะดวกขึ้น
ถ้าถ้ามันไม่ทำหน้าที่หนูต้องรอก่อนนะอย่าให้อย่าปล่อยให้ไปก่อนเออเพราะว่า เกิดคนเดียวมันจะกระทบทั้งระบบนะครับ
ครับ
เราต้องดูแลช่วยกัน
ตอนนี้ก็ เนี่ยครับวันนี้ <laughs> ปากูครับครูเวรนะครับและคณะนักศึกษาแล้วก็นักเรียนเรียนประจำวันนะครับ มาดูแลเด็กๆนะครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนักเรียน ภัทรบพิตรทุกคนนะครับ เข้าสู่รั้ว เขาเหลืองนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเปิดการจัดการเรียนการสอน onsite ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยภายใต้มาตรการ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม แล้วก็ เจ็ด มาตรการเข้มนะครับสำหรับดูแลนักเรียนเรื่องความปลอดภัยทุกคนครับ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นมันทำงานไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ
ครับวันนี้วันเปิดเรียนนะครับเราจะไป พบกับกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับตอนนี้เด็กกำลังจะเริ่มทยอยเข้ามาครับเช้าๆท่านผู้ว่าการและครูอาครูเวรนะครับมาเตรียมยืนรอรับเด็กๆนะครับ ครับติดตามไปที่กิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ
ขอเชิญชมกิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียนภัทรบพิตรวันนี้
ใจดวงหนึ่ง ตัวชนานัน ไทยของไทยที่สวย ดีดังดอก สา
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโต ภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ
ผู้ปกครองของ นางสาวปิยวรรณปลื้มกมลนักเรียนชั้นม ห้าทับสองนะคะ เสียชีวิตเนื่องจากป่วยเป็นมะเร็งตับนะคะ จะชาพนกิจศพในวันเสาร์นี้
บรรยากาศหน้าเสาธง
ก็ขอบอกบุญ
เช้าๆนะครับใต้ร่มกาลเวก
มายัง พี่ๆน้องๆภัทรบพิตรชาวเทาเหลืองทุกคนนะคะ
นะครับ ในเช้าก็จะมีครูเวรแล้วก็กิจกรรม
ร่วมทำบุญ
นะครับ
เพื่อแสดงน้ำใจกับ
ตางๆนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมมีข่าวสารต่างๆ
รุ่น่พี่ของเรานะคะพี่เราชื่อปิยวรรณปลื้มกมล
นะครับ
อยู่ชั้นม ห้าทับสอง
โอเค
ก็ขอตัวแทนห้องนะคะ ให้นักเรียนลุกมา เรียรายจากเพื่อน น้องมหนึ่งหนูไม่ต้องกังวล หนูทำเท่าที่หนูทำได้นะลูกนะ เท่าที่กำลังหนูมี ถ้าเกินกำลังก็ไม่ต้องกังวลนะลูกไม่ไม่ต้องนะ ถ้าหนู